ทำไมเพียงแค่ลมหายใจเข้าออก จึงกลายเป็นคำแนะนำ สูงสุดจากพระพุทธเจ้า ในการฝึกใจ ทำไมสิ่งที่เราทำทุกวัน ตั้งแต่เกิดจนตาย จึงเป็นเครื่องมือชั้นยอด ในการรู้จักตัวเอง คำถามเหล่านี้ไม่ได้มีคำตอบที่ยาว หรือซับซ้อน แต่ต้องฟังด้วยใจที่สงบ และยอมให้ตัวเองเงียบลงเพียงชั่วครู่ เมื่อทุกอย่างในชีวิตวิ่งเร็ว ลมหายใจคือสิ่งเดียว ที่อยู่กับเราตลอด และไม่เคยเร่งรีบ ลองสังเกตดู ตอนที่รู้สึกเครียด ลมหายใจเป็นอย่างไร ตอนที่ใจสงบ มีความสุข ลมหายใจเป็นอย่างไร ไม่ต้องอธิบายให้มาก แค่รู้ว่ามันต่าง พระพุทธเจ้า ทรงแนะให้ฝึกอานาปานสติ คือการระลึกรู้ลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่แค่เพื่อให้จิตสงบ แต่เพื่อให้เห็นความจริงของชีวิต ลมหายใจ ไม่ได้มีแค่หน้าที่พาอากาศเข้าออก มันคือกระจกเงาบานหนึ่ง ที่สะท้อนสภาพใจเราทุกขณะ ลองนึกภาพการขับรถ ในวันที่ฝนตกหนัก ถ้าไม่มีที่ปัดน้ำฝน เราแทบไม่เห็นถนน ใจที่ฟุ้งซ่านก็เช่นเดียวกัน อานาปานสติ ก็เหมือนที่ปัดน้ำฝน ทำให้เรามองเห็น สิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจน เมื่อเห็นชัด เราเลือกได้ ว่าจะเหยียบเบรก หรือจะเลี้ยวไปทางไหน ชีวิตก็เช่นนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เธอเคยรู้สึกหมดแรงกับชีวิต ทุกเช้าเหมือนต้องฝืนตื่น มาเจอเรื่องเดิมๆ หัวหน้าที่เคร่งเครียด งานที่กดดัน และคำพูดแหลมคม จากคนรอบตัว จนวันหนึ่ง เธอลองทำสิ่งเดียวที่พระพุทธเจ้าสอน เธอนั่งนิ่งๆ ไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องภาวนาอะไรทั้งนั้น แค่รู้ลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆ เธอไม่ได้หวังจะสงบ ไม่ได้หวังจะหลุดพ้น เธอแค่เหนื่อย และอยากหยุดวิ่งสักครู่ เพียงแค่ห้านาที เธอบอกว่า รู้สึกเหมือนใจตัวเองเริ่มกลับบ้าน เหมือนคนที่หลงป่า และเพิ่งได้ยินเสียงน้ำไหล จากลำธารเล็กๆ มันไม่ใช่เสียงดัง แต่พอใจเงียบ มันชัด อานาปานสติ ไม่ต้องอธิบายด้วยศัพท์ซับซ้อน ไม่ต้องนั่งในถ้ำ ไม่ต้องมีครูบาอาจารย์ข้างๆ แค่นั่งอยู่ริมหน้าต่างเงียบๆตอนเช้า หรือรอรถเมล์อยู่ริมทาง แค่หายใจเข้า แล้วรู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก แล้วรู้ว่าหายใจออก สิ่งนี้ไม่ใช่ความเชื่อ แต่เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่พิธีกรรม แต่เป็นประตู เมื่อเปิดออก เราจะเจอกับ สิ่งที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ในใจ ความวุ่นวายที่เราคิดว่า เป็นธรรมชาติของชีวิต จริงๆแล้ว เป็นเพียงผลจากการไม่รู้ตัว พอลมหายใจ พาเรากลับมารู้ตัว ความวุ่นวายก็ค่อยๆละลาย ในโลกที่เสียงดังรอบตัว อานาปานสติ คือการเปิดพื้นที่ให้ใจ ได้ยินเสียงของตัวเอง เมื่อหายใจและรู้ตัวซ้ำๆ เราจะเริ่มเห็นความคิดในหัว เหมือนดูเมฆลอยผ่าน ไม่ต้องไล่มัน ไม่ต้องบอกให้มันไป แค่เห็น แล้วกลับมาหาลมหายใจ กลับมาหา สิ่งที่อยู่กับเราตั้งแต่เกิด นี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ไม่ต้องตีความ ไม่ต้องจดจำ ไม่ต้องเชื่อ เพียงแค่ทำ เพียงแค่หายใจ และรู้ว่าหายใจ บางคนบอกว่าธรรมะลึกเกินไป บางคนบอกว่าการปฏิบัติยากเกินไป แต่ไม่มีใครหายใจไม่เป็น และนั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ เพื่อชี้ทางให้ใจพ้นทุกข์ เริ่มต้นด้วยลมหายใจ จบด้วยความรู้แจ้ง ทุกอย่างเริ่มจากตรงนี้ ทุกคนเริ่มได้ทันที ไม่ต้องรอความพร้อม แค่พร้อมจะรู้ตัว หายใจเข้า แล้วรู้ หายใจออก แล้วรู้ คือการกลับบ้านที่แท้จริงของใจเราเอง ลองถามตัวเองเงียบๆว่า ตอนนี้ ลมหายใจของเราเป็นอย่างไร เร็วหรือช้า ตื้นหรือลึก อึดอัดหรือผ่อนคลาย คำตอบไม่สำคัญ เท่าการที่เราหยุด แล้วฟังใจตัวเองสักครั้ง นี่คือจุดเริ่มต้น ของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุด โดยไม่ต้องพยายามให้มาก เพียงยอมให้ใจ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เพียงแค่ลมหายใจหนึ่งเดียว พระพุทธเจ้าตรัสว่า การเจริญอานาปานสติ สามารถนำไปสู่ความสงบ และหากฝึกอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถพาไปสู่ปัญญา และการหลุดพ้น ถามว่าทำไมสิ่งเล็กน้อยอย่างลมหายใจ จึงมีพลังขนาดนั้น เพราะทุกความเคลื่อนไหวของใจ มักเริ่มจากความคิดเล็กๆ และความคิดก็มักเริ่มจากความไม่รู้ตัว การรู้ลมหายใจ คือการฝึกให้ใจกลับมา อยู่กับสิ่งที่เป็นจริง ลองนึกภาพ คนที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ แต่ใจล่องลอยไปถึงอดีต และอนาคต กังวลเรื่องงาน กลัวเจ้านาย ไม่มั่นใจในตัวเอง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในหัว ไม่ได้เกิดขึ้นจริงตรงหน้า แต่หัวใจกลับทุกข์ เหมือนมันกำลังเกิดขึ้น อานาปานสติ พาเรากลับมา กลับมาเห็นว่า ตอนนี้ ไม่มีเจ้านาย ไม่มีคำตำหนิ ไม่มีใครรังเกียจ มีเพียงลมหายใจอุ่นๆ ที่พาอากาศเข้ามา และพาออกไป มีเพียงเรา กับความจริงในขณะนี้ เมื่อใครบางคนบอกว่า ฉันเหนื่อยเหลือเกิน จงถามกลับไปว่า เธอได้พักหายใจจริงๆหรือยัง การหายใจไม่ใช่การอยู่รอด แต่การหายใจอย่างรู้ตัว คือการกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ทุกเช้า ก่อนเริ่มงาน ทุกเย็น ก่อนหลับตานอน เพียงวันละห้านาที ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แค่หายใจ แล้วรู้ อย่าฝืนให้ใจสงบ เพราะยิ่งฝืน ยิ่งฟุ้ง แค่ให้มันได้หยุด ได้อยู่กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุด เหมือนน้ำที่นิ่งลงเอง เมื่อไม่ถูกรบกวน เหมือนดินที่แข็งค่อยๆนุ่มลง เมื่อมีฝนตก ลมหายใจจะค่อยๆละลาย สิ่งแข็งกระด้างในใจ ไม่ด้วยคำสอน ไม่ด้วยความเชื่อ แต่ด้วยประสบการณ์ ที่เราสัมผัสเอง มีหลายคนเข้าใจผิดว่า การปฏิบัติธรรมคือการไปวัด แต่วัดที่แท้จริงคือใจ และบทฝึกที่แท้จริง คือการรู้ลมหายใจในทุกวัน แม้จะนั่งอยู่ในห้องประชุม ยืนอยู่บนรถเมล์ รอคิวหน้าธนาคาร หรือนั่งเล่นอยู่ที่บ้าน หากเรารู้ลมหายใจตอนนั้น เรากำลังปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้เราหนีโลก แต่สอนให้เรารู้ทันใจตัวเอง และลมหายใจ คือเครื่องมืออันเงียบที่สุด แต่ลึกซึ้งที่สุด ในทุกขณะที่ใจหลงทาง จงกลับมาหาลมหายใจ ในทุกวันที่เหนื่อย จงหายใจให้ลึก และรู้ว่าหายใจอยู่ ไม่มีคำสอนใดของพระพุทธเจ้า ที่ไม่เชื่อมโยงกับการรู้ตัว และไม่มีอะไรในโลกนี้ ที่อยู่กับเรา แนบแน่นเท่ากับลมหายใจ เมื่อใจรู้ลมหายใจ ใจก็เริ่มรู้จักตัวเอง และเมื่อรู้จักตัวเอง ความสงบจะเริ่มต้นขึ้น ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องแสดงให้ใครเห็น แค่ใจเรา เริ่มเห็นตัวเอง ผ่านลมหายใจหนึ่งเดียว ที่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า ควรฝึกให้เจริญที่สุด เมื่อเราเริ่มหายใจอย่างรู้ตัว เราจะพบว่า ความสงบ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตามหา แต่เป็นสิ่งที่เคยมีอยู่แล้วในใจ เพียงแต่มันถูกปิดบัง ด้วยเสียงดังของความคิด ความวุ่นวายของอารมณ์ และความเร่งรีบของชีวิตประจำวัน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีจากปัญหา แต่สอนให้รู้เท่าทันความคิด และอารมณ์ รู้ตอนที่มันเกิด รู้ตอนที่มันอยู่ และรู้ตอนที่มันดับ ทั้งหมดนี้ เริ่มจากการรู้ลมหายใจ เพราะลมหายใจ อยู่ตรงกลางระหว่างกายกับใจ เมื่อเรารู้ลมหายใจ เรากำลังอยู่ตรงกลาง ระหว่างสิ่งที่สัมผัสได้ กับสิ่งที่คิด เราจะไม่จมไปกับอดีต ไม่ล่องลอยไปกับอนาคต และไม่ถูกดูดไปกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า แต่จะเห็นทุกอย่างอย่างที่มันเป็น ในที่ทำงานที่ตึงเครียด ในครอบครัวที่มีความขัดแย้ง ในช่วงเวลาที่ใจเหนื่อยล้า ไม่มีเครื่องมือใดเรียบง่าย เท่ากับลมหายใจที่รู้ตัว บางครั้ง ไม่มีคำพูดใดปลอบใจเราได้ ไม่มีข้อคิดใดเปลี่ยนใจเราได้ทันที แต่เพียงเราหยุดนิ่ง และหายใจอย่างรู้ตัวสักสามครั้ง ใจที่ไหว ก็อาจจะนิ่งลง ความคิดที่ฟุ้ง ก็อาจจะเบาลง เราจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ ไม่ใช่มาจากเรื่องที่เกิดขึ้น แต่มาจากความคิดของเรา ที่ตอบสนองต่อเรื่องนั้น ลมหายใจ จะพาใจย้อนกลับมาดู ว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง อะไรคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่มีธรรมะใดต้องใช้คำพูดมาก ไม่มีการรู้แจ้งใด ต้องใช้เวลาเป็นปี เพียงพริบตาเดียวที่ใจรู้ตัว เราอาจเห็นอะไรบางอย่าง ที่ไม่เคยเห็นมาตลอดชีวิต เหมือนการเดินในป่า เมื่อหยุดเดิน และยืนนิ่ง เราจะเริ่มได้ยินเสียงนก เสียงลม เสียงธรรมชาติ ที่อยู่ตรงนั้นมาตลอด แต่เราไม่เคยได้ยิน เพราะมัวแต่เดิน ใจเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อหยุดคิด แล้วรู้ลมหายใจ เราจะเริ่มได้ยินเสียง ของความจริงในใจ ไม่มีอะไรเร่ง ไม่มีอะไรช้า ลมหายใจจะนำพาเราไปทีละก้าว ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องควบคุม แค่ไว้ใจมัน และตามมันไปอย่างรู้ตัว สิ่งที่เรียกว่า อานาปานสติ ไม่ใช่แค่การฝึกจิต แต่คือการฝึกใจ ให้อยู่กับชีวิต อย่างแท้จริง ไม่หลงไปกับความกลัว ไม่หลงไปกับความอยาก ไม่หลงไปกับความคาดหวัง ใจที่ฝึกอานาปานสติ จะเริ่มเห็น ว่าไม่ต้องพยายามจะสุข ไม่ต้องพยายามจะพ้นทุกข์ แค่รู้ทัน แล้วความสุขที่แท้ จะเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสร้าง นี่ไม่ใช่คำปลอบใจ ไม่ใช่ทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้า ทรงเห็น และเปิดเผยไว้ เพื่อให้เราเห็นด้วยตัวเอง ไม่ต้องรีบฝึกให้ได้ ไม่ต้องบังคับใจให้ว่าง แค่เริ่มด้วยการ หายใจ แล้วรู้ว่ากำลังหายใจ ที่เหลือ ใจจะเป็นคนเล่าเรื่องให้เราฟังเอง เรื่องที่เงียบที่สุด แต่จริงที่สุดในชีวิตของเราเอง เมื่อใจเราเริ่มคุ้นกับการรู้ลมหายใจ จะพบว่า แม้ภายนอกมีเรื่องวุ่นวาย แต่ข้างใน กลับนิ่งสงบได้ โดยไม่ต้องปิดหูปิดตา แม้คนรอบข้าง จะพูดจาทิ่มแทง แต่ใจเรากลับไม่สะเทือนง่ายเหมือนเดิม เหมือนคนที่เคยแพ้ฝุ่น แต่เมื่อฝึกหายใจดีๆ ระบบในร่างกายเริ่มแข็งแรง ฝุ่นยังอยู่ แต่เราไม่แพ้อีกต่อไป ลมหายใจไม่ได้ลบปัญหา แต่อานาปานสติ ช่วยเปลี่ยนวิธี ที่ใจตอบสนองต่อปัญหา จากที่เคยตกใจ ก็กลายเป็นเข้าใจ จากที่เคยฟุ้ง ก็กลายเป็นตั้งมั่น จากที่เคยดิ้นรน ก็กลายเป็นปล่อยวาง บางคนถามว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าฝึกได้ผล คำตอบง่ายมาก ให้ดูที่ใจตัวเอง ถ้าวันไหนใจเริ่มเบา หงุดหงิดน้อยลง คิดช้าลง พูดน้อยลง เข้าใจคนอื่นมากขึ้น ให้อภัยเร็วขึ้น วันนั้นแหละ คือวันที่การรู้ลมหายใจเริ่มออกผล อานาปานสติ ไม่ได้ให้แค่ความสงบ แต่มันฝึกให้เรามีพื้นที่ภายใน พอมีช่องว่างในใจ ความคิดดีๆก็แทรกเข้ามา คำพูดที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพูด การตอบสนองที่เคยรุนแรง ก็เริ่มอ่อนลง ในโลกที่เราถูกเร่งให้รีบตอบ รีบคิด รีบแสดงออก ลมหายใจคือพื้นที่ให้เรา ช้าลงโดยไม่แพ้ใคร นี่คือชัยชนะ ที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร แต่เป็นชัยชนะ ต่อความเร่าร้อนในใจตัวเอง มีคนบอกว่า ลมหายใจมันธรรมดาเกินไป แต่นั่นแหละ คือความลึกซึ้ง เพราะธรรมะไม่ได้ซ่อนอยู่ในสิ่งพิเศษ แต่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราเคยมองข้ามทุกวัน สิ่งธรรมดาที่เรารู้จัก แต่ไม่เคยรู้ตัว ว่ารู้จัก วันหนึ่ง เมื่อลองนั่งอยู่กับลมหายใจ โดยไม่คาดหวังว่าจะต้องสงบ โดยไม่คิดว่าต้องเห็นผล แค่ซื่อสัตย์กับมันในทุกขณะ ใจจะค่อยๆเผยให้เห็น สิ่งที่ลึกกว่าเสียงคิด เห็นสิ่งที่อยู่ก่อนภาษา เห็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติแท้ ของใจที่ไม่ต้องปรุงแต่ง เมื่อใจเห็นสิ่งนี้บ่อยเข้า ความทุกข์จะเริ่มไม่มีที่เกาะ เพราะไม่มีอะไรให้มันยึด ความสุขก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหา เพราะมันเริ่มผุดขึ้นมาเอง จากใจที่สงบและรู้ทัน เราจะต่างกันแค่ภายนอก แต่ข้างใน ทุกคนเริ่มต้นได้จากที่เดียวกัน หายใจ แล้วรู้ ทุกคนทำได้ แม้ไม่มีเวลา แม้ไม่มีเงิน แม้ไม่มีใครเข้าใจ ก็ยังทำได้ เพราะไม่มีใครแย่งลมหายใจของเราไปได้ และไม่มีใครต้องหายใจแทนใคร เมื่อใดที่ลมหายใจกลายเป็นครู ใจจะเริ่มกลับบ้าน กลับมารู้จักตัวเอง กลับมารู้ทันความจริง และกลับมารักความเรียบง่าย ของชีวิตอีกครั้ง